สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับยามแลงๆที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเฮ็ดหยังอีพากันไปตากข้าวติหรือว่าจังได
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมแผนเผชิญเหตุปิดวงเลย
เข้าเพิ่นหัวแต่วานนี่แม่เจ้ายี่ไปซ่อมตากข้าวจังได
ซ้อมแผนปิดวงไหม
ซ่อมแผนปิดวง
เออ อันว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยความหมายอันนี้คือฮู้ว่าเอาไว้ให้หยัง
อ่า
เอาไปคุมคนคุมคนอยู่ใต้นี่นะ
อ่า
นั่นล่ะ
โอ้
คือคัน
ก็คือเขาพร้อมทุกสถานการณ์ที่เป็นลมฟ้าอากาศฝน
แมน
หรือว่าที่หลับที่นอน หารีสอร์ทบ่ได้
แมน
โอ้
สอบ
สุดยอดอีหลีสมกับเพิ่นเป็นประธานบริษัทอีหลีวะ
สอบสอบ
โอ้ฝ่าผ่าเราจะบอกความจริงบ่เนี่ยคือเหลี่ยมบ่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 ซั่น
สาบานไผบ่ฮะ
<laughs> จะได้สาบานอิหยังไว้บ่
บ่สาบานกับน้องบีหยังบ่ฮะบอกความจริงทุกคำบ่เฮ็ดหยังล่ะครับ หมุน
ปอจิตะเตรียมแผนปิดฤดูกาล
หมวด ข้าพเจ้า
อืม
เนี่ยข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
เฮ็ดหยังก็
เอาคือว่าหมุน
โอ้ยไว้เอานี่อันนี้จังซี่
อันนี้ออกไม้ป้ายแดงเมื่อนี้ได้ติเนี่ย
เอาลองสั่งเบิ่งซิว่าสิใช้ได้บ่
อืม
มันเป็นจั่งใด
ถอยไม้ป้ายแดงมาเลย
มันสิได้เรื่องบ่เพราะว่าราคามันก็บ่ได้แพงนะ
อ่า เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
โอ้พอได้มีโฮมโซนเด้
คือเสาดีนะเสาไง
เอา
ระหว่างมีโฮมโซนกับแล่นไปเปียกไหม
<laughs>
นั่นบ่ล่ะ
เออ
เออ
อันนี้ยังมีจุดหมายว่าต้องแล่นเข้าตรงนี้แหละอันบ่
เข้าวงนี้ก็ดึงออกมาช่วยกันจับไว้กันยังได้เด้
อ่า
เห็นบ่
ครับ เอาฉะนั้นแล้วครับ เรียนเชิญพี่น้องวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ เอาไปปิดฤดูกาลม้วนๆน้ำกัน ณ สนามกีฬาบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
สนุกสนุกด้วยกัน
ครับ เป็นมือพบปะสังสรรค์กันอีกอย่างหนึ่งครับ พี่น้อง
ก็มีตติ้งเนาะ
ครับ
ว่านี่ล่ะ
พบปะพ่อพ่อแม่แม่ FC
หลายๆคนก็ว่าไร้สาระแต่ห่างเที่ยนี่การเฮาเฮ็ดการกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งมันเป็นความสุขเด้
ครับ อันนี้คือผมคิดเห็นภาพตอนที่ไปเขาค่ายพักแรมลูกเสือไหมครับ
แม่นบ่ล่ะ เฮาใหญ่แล้วเฮามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็มีความสุข
ครับ
ซั้นบ่พากันเล่นของเล่นเด็กน้อยดอก
ทำงานหาเงินเพื่อเอาเงินมาสร้างความสุข
แม่น
ครับ ทุกคนดิ้นรนหาเงินครับ เพื่อหาเงินมาเติมความสุขให้ตัวเองนะครับ
แม่นบ่
การกินก็กินมีความสุข การอยู่ก็อยู่แบบมีความสุข
ห่าเทื่อใหญ่ขึ้นมาอาบน้ำเองก็บ่ได้
เป็นยังไง
ถูหลังบ่ฮอด
บูยทุกมือนี่ต้องไปอาบอ่างโอ้โหเฮ้ยโอ้ยเมียเขาจะมารักหัวลอยอยู่นี่ ไปผู้ชายเขาจะคุยกันอ่า แต่ถ้าถูหลังรู้ถูถึงปะ
บ่ฮอดเลย
โอ้
บ่ฮอดเลย
เออเดี๋ยวซิวขึ้นหลัง
เดี๋ยวลองถูให้ดู
เออ
ฮอดบ่
เออ โอ้ยเนาะ
มันมีจากท่อนละ
เออ ใหญ่มาแล้วก็ต้องหาคนถูหลังให้ติ แล้วกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกันปะ
เอาก็คิดเบิ่งอันนี้คือความจริงเด้
เออ
ส่วนมากคนเฮาสิมักกับเป็นไปเป็นเด็กน้อย
เออ
คือใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันว่าหาซื้อของเล่นรถบังคับแน่เครื่องบินบังคับแน่
เออ
ห้องบังคับแน่ อันบ่ อันนี้ก็ว่าเจ้าของซื้อแพงลูกอยากเล่นก็บ่กล้าให้เล่นเด้
เออ
บ่ได้แท้เจ้าของอยากเล่นเด้
อยากเล่น ปฏิเสธบ่ได้เนาะเด็กน้อยผู้ชายต้องมีรถบังคับเครื่องบินบังคับ เนาะ หาอีหยังที่แบบ
ปัจสุดท้ายฮู้ว่าเฮามาตายเรื่องหยัง
เรื่องหยัง
ถูกเมียบังคับ
<laughs>
นะ อันนี้บ่ได้ลงทุนหยังเลย
เออ บ่ได้ซื้อโอ้ซื้ออยู่บ่ได้
เฮาแล้วซื้อ
เออก็ได้ซื้อคือกันซื้อแนวบังคับ
เฮาได้ซื้อเออนี่ส่งคือว่าครับ เอาเสียกมาดูล่ะ
แต่น้อยๆเล่นรถบังคับเครื่องบินบังคับใหญ่ขึ้นมาก็เล่นเมียบังคับ
เอาวางเอาวางเอาวางสิ สุดท้ายเมียบังคับ
เออ
จบ จบเกม
ตอนนี้
เบิ่ง
โทรไปหาบอสโจมาก็คืออยู่โดมกำลังให้ไปตั้งเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับระบบไฟครับที่เข้ามาวันที่20ครับพี่น้องครับ ระบบเสียงกะโทรไปหาอาจารย์สร้างบ้างหัน กะยีให้แล้วก่อนวันที่26นะครับ เอากะ วันที่29เนี่ยระบบเสียงไหมกะขอออกตัวไว้ก่อนนะครับกะบ่ทันได้ ก็เป็นงานแรกแล้วก็เปิดหน้างานเด้ให้พี่น้องได้ฟังแต่ว่ามือที่มั่นใจเลยคือมือเปิดฤดูกาลนะครับแต่ว่าก็ยีเฮ็ดให้ดีเต็มที่ที่สุดนะครับ สำหรับระบบเสียง ฤดูกาล66แล้ว67 68นะครับ ตู้เบสชอช่าง power ชอช่าง กลางแรมอเมเจอร์บวกทับนะครับ เอาฝากพี่น้องติดตามนะครับ
สวัสดีครับคุณเอก
หาเงินได้กะ มาพัฒนาวงซอยกันครับ ผมมีความสามารถด้านนี้ครับผมก็พัฒนาด้านนี้ หมอร้องหมอลำครับมีความสามารถทางการแสดงเพิ่นก็พัฒนาด้านการแสดงทุกองค์ประกอบ นะครับรวมๆกันก็เฮ็ด ผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ให้ดีที่สุดครับสมกับความตั้งใจของ พี่น้อง FC เฮานะครับ เพื่อจะได้เสพความสุขครับ กันแบบเต็มๆนะครับ สำหรับอุ๋งอิ๋งฤดูกาลหน้าครับ จีโชว์แบบใดจีหยังแบบใดครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ศิลปินทุกคนนะครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เขาจะมีสองวงนะครับ ซึ่งหลับตาลงก็เห็นความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ หรือความตั้งใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่ในการคอนโทรลของบอสโจ ยมนินทร์ครับ ผู้บริหาร ผู้มีแต่ให้นะครับ ผู้พาเฮ็ดพาสร้างครับ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ กับพ่อบอสโจนะครับ รวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ได้รับโอกาสจากบอสโจครับ บอสโจพาเฮ็ดพาสร้าง พี่น้อง FC แฟนคลับ เป็นผู้ยู้ผู้ดันครับ ซอยกันมาจนว่าฮอดทุกมื้อนี้กะบ่แม่นธรรมดาครับ ในเวลาปีกว่าครับ ความรักความศรัทธาในตรงนั้นไม่มีวันลดน้อยลงเลยครับ มีแต่ยี่เพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดอีหลี อุ๋งอิ๋งนี่เป็นจิ๊กซอว์ตัวที่มาเติมเต็มอีหลีครับ สุดยอดปฏิเสธไม่ได้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สุดยอดอีหลี ตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ โอ้ ทุกอย่างก็ดีลงโตไปเบิด ผลพวงจนไปฮอดหนังเรื่องคายอ้อนี่ครับ เป็นเส้นเรื่องครับ อุ๋งอิ๋งมากกว่า 40% เลยครับ ในหนังเรื่องนี้ครับ พี่น้องคอยโปรดติดตามครับ โศกเศร้าเคล้าน้ำตา น้ำตาแห่งความยินดี น้ำตาแห่งความโศกเศร้าเสียใจครับ แล้วก็บรรดายูทูบเบอร์มาสร้างความหัวเราะสนุกสนานม่วนซื่นกันในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้แท้แน่นอนครับ กับคายอ้อครับ ปลายปีนี้พบกันแท้นะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้คนเหมาไปหลายรอบ 20 กว่ารอบแล้วครับ รอบละ 35,000 ครับ พี่น้องสนใจครับ ผู้มีกำลังทรัพย์ อยากให้ผู้ที่บ่มีกำลังทรัพย์ ได้เข้าไปเบิ่งหนังในโรงภาพยนตร์ครับ ก็สามารถเหมาได้นะครับ ทักหาหนุ่มโจ ยมนินทร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เฟซบุ๊กครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร พี่น้อง โอ้ย พระเอกมาไป ก็โทรมาบอกมาหั่น เจ้าตั๋วบ่
มา มากำลังจิลาปีนี่เขาลุกคนอยู่นั่น
เออ แล้วบ่รู้ว่าอยู่นี่แล้ว เออ
ไปบอกแล้วละ
โอ้ โอ้ บ่เซอร์ไพรส์แล้วเว้ย
ที่ว่าตั๋วกัน
บัดดี้พระเอกครับ
บอกแล้ว นี่ครับนี่
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อย่าลืมมื้อปิดฤดูกาลครับ กับมื้อกลุ่มรุ่นดำดงวันที่ 26 นี้ บัตรราคา 129 บาท ปิดฤดูกาล 149 บาทนะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ